สวัสดีครับเรื่องราวระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมันก็มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณานะครับแม้ว่าอิสราเอลจะออกมากำหนดเป้าหมายในการตอบโต้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำในทันทีแน่นอนว่าการโจมตีของอิหร่านนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่อิสราเอลนิ่งเฉยไม่ได้และอิสราเอลมั่นใจว่าอิหร่านเนี่ยป้องกันการตอบโต้ของอิสราเอลนี่ไม่ได้แต่ว่าอิสราเอลก็ต้องรอบคอบนะครับเพราะว่านานาชาตินี่พยายามยับยั้งโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอันนี้ก็เพื่อไม่ให้มันซ้ำรอยเหตุการณ์ในกาซาก็คือประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอิสราเอลมีการกำหนดเป้าหมายของอิหร่านและก็พยายามบอกว่าจะไม่โจมตีเป้าหมายพลเรือนแต่ว่าแน่นอนแล้วครับไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะไม่มีพลเรือนได้รับความเดือดร้อนการตอบโต้ของอิสราเอลในอิหร่านก็คงไม่เกิดขึ้นในทันทีทันใดอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ในการโจมตีของอิหร่านมีข้อมูลว่าอิสราเอลและก็พันธมิตรสกัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอิสราเอลเสียหายเพียงเล็กน้อยนี้เท่านั้นซึ่งสื่อใหญ่ๆก็ยอมรับในเรื่องนี้แต่ว่าสื่อจากอิหร่านพยายามอ้างว่าอิสราเอลได้รับความเสียหายหนักโดยเฉพาะฐานทัพอากาศนาวาติมซึ่งก็มีภาพออกมาว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าอิสราเอลเสียหายหนักจริงเนี่ยก็คงไม่มีใครมาห้ามการตอบโต้ของอิสราเอลได้แต่ก็ต้องเข้าใจอิหร่านนะครับถ้าสื่อของอิหร่านนี่บอกว่าอิสราเอลไม่เป็นไรเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าจะเสียหน้าก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนี้ไว้ก่อนก็เหมือนที่พูดไปนะครับถ้าเป็นแบบนั้นอิหร่านเนี่ยทำไมไม่เปิดกับอิสราเอลให้มันจบจบได้โอกาสแล้วจะมาหยุดโจมตีไปทำไมไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับเรื่องนี้หลายคนเนี่ยเริ่มคิดถึงทฤษฎีสมคบคิดว่าอิหร่านรู้กันกับสหรัฐอเมริกาขอโจมตีนิดหน่อยรักษาหน้าหวังให้สหรัฐอเมริกานี่เคลียร์กับอิสราเอลให้แม้แต่นักวิชาการสายอาหรับก็เริ่มคิดถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าผิดหวังกับการโจมตีของอิหร่านนะครับมันไม่สมกับคำพูดซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผิดหวังมันอาจจะเกิดจากไปคาดหวังกับอิหร่านมากเกินไปเองอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หลังจากที่อิหร่านโจมตีแล้วก็เริ่มเครียดเตรียมรับมือกับอิสราเอลพร้อมกับลุ้นให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยยับยั้งอิสราเอลให้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือในการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้มีข้อมูลจากสื่อของอิหร่านว่าอิหร่านมีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิค FATTAH สอง ในการโจมตีอิสราเอลด้วยซึ่งก็เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ของอิหร่านและก็เป็นการใช้ครั้งแรกนะครับซึ่งอิหร่านใช้ไฮเปอร์โซนิค FATTAH ล็อกเป้าหมายไปที่ฐานทัพอากาศของอิสราเอลหลายแห่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากคำพูดของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาว่าฐานทัพอากาศของอิสราเอลได้รับความเสียหายจริงก็คือรันเวย์และเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยส่วนฐานทัพอากาศอีกแห่งในทะเลทรายนีเกฟอันนี้ก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยฐานทัพอากาศที่เสียหายเยอะก็คือฐานทัพอากาศนาวาติมนะครับแต่ว่าภาพจากดาวเทียมเนี่ยฐานทัพอากาศนาวาติมก็ยังอยู่ดีมีเพียงหลุมเล็กๆซึ่งก็ไม่ได้แสดงถึงความเสียหายรุนแรงอะไรเรื่องนี้เราก็ไม่สามารถยืนยันอะไรได้นะครับ โดยขีปนาวุธฟัตตาสองอิหร่านอ้างว่ามีความเร็วสูงสุด สิบห้า มัคหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็จะใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นถึงอิสราเอล ซึ่งขีปนาวุธฟัตตาสองถือว่าเป็นอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของอิหร่าน อันนี้จากข้อมูลของอิหร่านนะครับ ฟัตตาสองมีพิสัย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร มีน้ำหนักหัวรบ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามารถหลบหลีกระบบป้องกันได้ แต่ว่าฟัตตาสองจะไปโจมตีถึงฐานทัพอากาศนาวาติมได้หรือไม่ พิสัย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร อันนี้มันก็ไม่สอดคล้องกันนะครับ ซึ่งขีปนาวุธเนี่ยถ้าเดินทางด้วยความเร็วสูง มันก็จะเกิดพลาสมาเป็นแสงจ้าเหมือนกับดาวตก มันคงสว่างบนท้องฟ้าเหนืออิสราเอล และคงมีคนถ่ายคลิปได้ แต่เราก็ไม่เห็นนะครับ มันเป็นข่าวจากสื่อของอิหร่านเท่านั้น ซึ่งต้องการความสำเร็จ มันจะจริงหรือไม่ ไม่นานคงได้รู้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันปิดข่าวยาก และเช่นกันครับ ปัจจุบันมันสร้างข่าวได้ง่าย